กว่า ห้าสิบ ปีที่แบงก์ชาติอีสานได้ร่วมแรงร่วมใจกับภาครัฐและภาคเอกชนในการพัฒนาเศรษฐกิจการเงินอีสานเพื่อยกระดับรายได้ของชาวอีสานให้อยู่ดีกินดี โดยมีหน้าที่สำคัญได้แก่ การจับชีพจรเศรษฐกิจและการเงินในพื้นที่ รับฟังข้อมูลเชิงลึกจากหน่วยงานต่างๆ รวมผู้เกี่ยวข้องจากภาครัฐและภาคธุรกิจกว่า หนึ่งพันสองร้อย ราย ศึกษาวิเคราะห์และจัดทำเครื่องชี้เร็วเศรษฐกิจภูมิภาคหรือบอทแรดทุกเดือน มีผู้เข้าถึงกว่าแสนรายต่อปี และสร้างองค์ความรู้ด้านวิชาการที่เป็นประโยชน์ต่อพื้นที่ มีผู้สนใจเข้ามาอ่านบทความในแต่ละเรื่องเฉลี่ยปีละกว่า สามหมื่น ครั้ง เช่น แรงงานอีสานคืนถิ่น กลับไปพื้นที่เศรษฐกิจเดิมมากน้อยแค่ไหนจากผลของโควิด สิบเก้า และแรงงานคืนถิ่นกลับมาทำอาชีพเกษตร เกิดการประยุกต์ทักษะจากต่างถิ่น เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตและการตลาดที่ทันสมัย เกิดกิจกรรมทางธุรกิจใหม่ๆ ที่จะยกระดับคุณภาพชีวิตของคนอีสานในอนาคต ทำไมต้องเผาอ้อย เพื่อให้เข้าใจสถานการณ์ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ที่เกิดในภาคอีสาน สร้างความตระหนักต่อผู้ที่เกี่ยวข้อง ทั้งโรงงานน้ำตาลและเกษตรกร ส่งผลให้ลดการเผาอ้อย โดยการนำเครื่องจักรมาใช้ในการตัดอ้อยสด เพื่อทดแทนการใช้แรงงานคนมากขึ้น คว้าโอกาสให้การค้าไทยจากรถไฟจีนลาว ทำให้เห็นโอกาสของเส้นทางการค้าของจีนกับไทยผ่านภาคอีสานที่จะก่อให้เกิดประโยชน์ทางเศรษฐกิจ และธุรกิจภาคขนส่งได้เตรียมความพร้อมที่จะปรับตัว เพื่อเชื่อมการขนส่งกับระบบรางของจีน การทำงานเชิงรุก ปรับตัว เปิดกว้างและเชื่อมโยงกับสังคมมากขึ้น โดยผลักดันโครงการเพื่อให้เกิดประโยชน์แก่ชาวอีสานที่สามารถจับต้องได้ ได้แก่ ผลักดันมาตรการทางการเงินของธนาคารแห่งประเทศไทยสนับสนุนให้ภาคธุรกิจเข้าถึงสินเชื่อฟื้นฟูกว่า หนึ่งหมื่นสามพัน ราย วงเงินกว่า สี่หมื่น ล้านบาท เสนอแนะการแก้หนี้ให้กับภาคธุรกิจและประชาชนชาวอีสาน เฉลี่ยปีละประมาณ สองพัน ราย ให้คำปรึกษาและรับเรื่องร้องเรียนด้านการเงินแก่ชาวอีสานกว่า เจ็ดหมื่น ราย การเป็นตัวกลางให้กับหน่วยงานและผู้ที่เกี่ยวข้องได้เข้ามาแลกเปลี่ยนความเห็น เพื่อวิเคราะห์ปัญหาและหาทางออกร่วมกัน เช่น การประชุมเรื่อง ขอนแก่นจะขับเคลื่อน อี เอส จี ผ่านภาคอุตสาหกรรมอย่างไร การสร้างโอกาสในการเข้าถึงข้อมูลและความรู้ทางการเงิน ไปยังกลุ่มเป้าหมายในระดับฐานรากและชุมชน เริ่มจากจังหวัดหนองบัวลำพูที่มีรายได้ต่อหัวค่อนข้างต่ำ ผ่านโครงการเสริมแกร่งการเงินกองทุนหมู่บ้าน เป้าหมายกองทุนหมู่บ้านทั้งหมด เจ็ดร้อยสิบเจ็ด กองทุน ครอบคลุมกรรมการกองทุนกว่า สองพัน คน เพื่อยกระดับความรู้ทางการเงิน ให้องค์กรการเงินฐานรากที่ทำหน้าที่เป็นแหล่งเงินทุนหมุนเวียน และเป็นกลไกสำคัญที่จะช่วยสร้างความเข้มแข็งให้กับเศรษฐกิจชุมชน เพื่อนำไปบอกต่อกับคนในชุมชน เพื่อขยายผลในพื้นที่ การสร้างภูมิคุ้มกันทางการเงิน ให้กลุ่มเยาวชนระดับมัธยมศึกษา ที่จะเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศในอนาคต ด้วยโครงการชวนน้องท่องโลกการเงิน เป้าหมายปีละ ห้าพัน คน เพื่อสร้างและกระตุ้นให้กลุ่มคนรุ่นใหม่ มีความรู้ทางการเงิน และมีเกราะป้องกันภัยทางการเงิน สามารถขยายความรู้ด้านเศรษฐกิจและการเงินให้กับครอบครัวและเพื่อนๆในสถานศึกษาของตนเองได้อย่างเหมาะสม การให้ความรู้ทางเศรษฐกิจและการเงินกับกลุ่มคนทำงาน นักเรียน นักศึกษา และองค์กรต่างๆ ที่เดินทางมาศึกษาดูงาน รวมประมาณปีละ หนึ่งหมื่นสี่พัน คน เปิดบ้านของแบงก์ชาติอีสานสำหรับให้ประชาชนทุกกลุ่มเข้ามาเรียนรู้ เป็นสถานที่ทำงานและแลกเปลี่ยนความเห็น ที่ศูนย์เรียนรู้รูปแบบใหม่ในนามหม่องเฮียนฮู สร้างความร่วมมือกับเครือข่ายพันธมิตรกว่าหมื่นราย ทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน สถาบันการเงินและสื่อมวลชน ที่สามารถกระจายข้อมูลข่าวสารไปยังประชาชนทุกกลุ่มในภาคอีสานประมาณ ห้าจุดห้า ล้านคน เพื่อกระตุ้นให้ประชาชนเห็นความสำคัญของเศรษฐกิจและให้ข้อมูลที่ถูกต้อง เช่น การเติบโตทางเศรษฐกิจ เพื่อใช้วางแผนทางการเงิน การใช้จ่ายเงิน การออม และการลงทุน เพื่อให้ประชาชนมีความมั่นคงทางการเงิน สามารถปลดหนี้เร็ว และรอดพ้นจากกลโกงทางการเงินของมิจฉาชีพที่เพิ่มมากขึ้นทุกวัน โดยรวบรวมเรื่องที่เกิดขึ้นจริง เพื่อเผยแพร่ข้อมูลให้ประชาชนได้รับทราบ และระมัดระวังตัว ผ่านการจัดกิจกรรม และรูปแบบที่สอดคล้องกับความรู้ความเข้าใจของประชาชน หากมองไปข้างหน้า แบงก์ชาติอีสานยังมีพันธกิจที่เป็นความท้าทายอีกมาก เช่น สนับสนุนธุรกิจ Bright Spot การศึกษาวิจัยร่วมกับสถาบันการศึกษาเพื่อสร้างองค์ความรู้ใหม่ๆ การเป็นตัวกลางสร้างความร่วมมือกับภาครัฐ ภาคเอกชน และภาคประชาชน การสนับสนุนให้ชาวอีสานมีทักษะทางการเงิน การสื่อสารที่ทั่วถึงรวดเร็วทันการ และแบงก์ชาติอีสานยังคงมุ่งมั่นที่จะทุ่มเทสรรพกำลัง ร่วมแรงร่วมใจกับทุกภาคส่วนเพื่อให้ชาวอีสานอยู่ดีกินดีอย่างยั่งยืนสืบไป